สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ครัวคุณภีมนะคะซ้ำซากจำเจเห็นครกก็ไม่ต้องพูดนะคะ ของเหลือจากบ้านงานค่ะฉันจะทิ้งไม่ได้นะจ๊ะเพราะของอร่อยทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ก็มีทั้งกระเทียมกระเทยนะคะ ใส่ไปสักสองเหลือก็เก็บ นี่ เราจะไม่เผ็ดมากนะคะค่ำคืนนี้นะคะเราจะแบบเผ็ด soft ๆแล้วกันค่ะโอ้โห soft ๆพริกแห้งอย่าลืมล้างมือนะคะพริกแห้งแสบลูกตานะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็มะละกอที่เหลือนะคะน้องเขาบอกให้เอาไปแช่น้ำเย็นนิดนึงนะคะอันนี้กรอบสุดฤทธิ์ค่ะตอนนี้นะคะ กรอบมากฟันจะหักนะคะตอนนี้หมาแมวก็สลบสลายก็สุดฤทธิ์นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มค่ะ2 ทุ่มนะคะ 8 o'clock นะคะเราก็จะมาตำนะคะ ดึกดื่นอย่างเงี้ยค่ะตะกี้กำลังเห็นข่าวเมืองไทยค่ะกำลังแบบว่า ต้องตำพริกให้แตกแหลกให้รานนะคะ ต่อไปมะเขือส้มนะเจ้าก็ใส่ลงไปเจ้าของลำนะเจ้า มะเขือน่ะนะเจ้าต้องไปโล ครั้งก่อนมะเขือปอกเขาไปบอกไม่เอามาขาย เพราะว่ามันแพงเห็นไหมคะ อยากจะกินก็ไม่ค่อยได้ซื้อจะว่าจะทำแกงเขียวหวานนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวมาทำตำถั่วกินกันต่อเนาะถั่วเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะค่อยๆ กด แซ่บนัวค่ะคุณน้องคุณพี่คุณเพื่อนทุกคน มันต้องตำอ่ะฮะแหลกเจ้า แหลกรานไม่มีชิ้นดี ต่อไปพี่ก็ใส่ปลาร้าก็ใส่ปลาร้าหรือใส่ปลาทูนะคะวันนี้นะคะ ค่ะ ต้องซื้อมาติดบ้านนะคะไม่มีไม่ขาดไม่ได้ค่ะ ต่อไปน้องลานะคะ พี่หมีนะคะหมีปลาร้า USA นะคะ ไม่มีอะไรจะอร่อยเท่าแล้วค่ะ มันเหม็นก็จริง แต่มัน เป็นไฟที่เติมให้เรามีพลังนะคะตรงนี้ นะคะแป๊บหนึ่งแล้วไม่หยุดละหยุดทำไม non stop ตำเลยค่ะน้ำตาลตัดนิดนึง โอเคนะจ๊ะ มะนาวก็กิ๊ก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 อีเหี้ยนะฮุกาสู หรือมีดโอ้โหมีดคมมากเลยอันน้อยนี่ เป็นตอนมันก็ใส่ลงไป ที่ให้กับมาบีบอุ้ยหน้าเมาะจะเนอสูจะอีนะเมาะข้าเจ้าเมาะเขาต้องใส่น้ำมะเขือส้มมะเขือ น้ำอย่างก็ นี่ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะเจ้า ทาได้หรือยัง แต่เป็นคนที่กินนี้จะต้องวันนี้ใช้ช้อนผิดนะคะที่จริงต้องใช้ช้อนใหญ่นะคะ KAREN PEEM สามีก็อุ่นอะไรกินของแกง่ายๆวันนี้แกกินมาม่าค่ะ มาม่าฝรั่งนะคะ น้ำปลานิดนึงเนาะ ได้ครบองค์ประชุม ค่ะต่อไปนะคะนางเอกนะคะนี่ต้องขอบคุณพึ่งนะคะของเหลือนะจ๊ะวันงานเขาก็บอกเอากลับมาบ้านเถอะพีมเดี๋ยวจะเอากล่องไปคืนนะพึ่ง นี่จ้ะ ปูดองนะคะ ใส่ให้หมดเลยจ้ะ โอ้ยสู่เขาที่จริงเขาบอกน้ำนี่แหละตรงนี้แหละแต่มันจะเค็มนะคะก็เลยไม่เอา โอ้เจ้าเทมันทำไมน้ำนั่นแหละน้ำปลานะคะ นี่ค่ะเราจะไม่ตำให้มันแหลกมากนะคะ ถ้าเราสู่เขาเฮ้ย คนบอกว่า ดูในครกหน่อยมา ค่ะ เป็นไง เลิศ หนัวสูสูหนัวหนัวหนัวอ๋อนี่ค่ะ จานผัดจัดแต่งไว้แล้วค่ะจะวิ่งไปไหนคะ KAREN PEEM นี่ เทแบบโพดโพลงไปนะคะแล้วเราก็จะไปดูดกันแบบโพดโพนะคะ นี่กินคนเดียวค่ะ
Where
ค่ะเสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาล้างค่ะให้ดูหน้าตา เป็นไงคะตำไทยตำไม่เป็นนะคะตำได้แต่ปูปลาร้าตำปูอย่างนี้นะคะตอนนี้นะจ๊ะ มาเจ้าสามีก็อุ่นข้าวเหนียวขึ้นนะจ๊ะหมูย่างหมูของพึ่งก็ยังเหลืออยู่นะจ๊ะ เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะด้วยการจ่งข้าวเหนียวลงมานะคะ นี่ก็ นี่ค่ะ ช้อนกลางไม่ต้องเพราะคนเดียวนะคะ
That style. This is
ปูดอง
This is like so
จูบกันกระหน่ำแน่วันนี้ ทั้งปูนาทั้งปูเค็มนะแต่ที่จริงเขาก็ไม่ต้องใส่ปูเค็มเข้าใจไหม
Sister to wear.
แต่เจลิง
I like it. Macaroni
ปู
You want me to tell you the plan for tomorrow? Okay.
In the morning, go skiing. You're going to do a little bit more.
อือหือ
Then get ready.
อืม
Did you hear that? Did you hear that? Hold on. Say that again. Say that again.
อืม เขือเทศจับใจ
I think it's really fun that we can come here and just
เราต้องดูดอย่างนี้ใช่ไหม
and all the stress that's back home.
เห็นดุดดงดุดดิวชงพี่ทอมเขาดูดกันเขาจับมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็
How me, Courtney, and Chloe brought origami home.
อืม
Oh,
อืม
what it was like just to have
ฟินไหมคะ
and that bond with my sister. And I want to have a second baby and have a sibling for North.
อืม ช้อนนี้ขวางทาง นี่
I just arrived in London.
หากินกันนะวันจันทร์
Where are you planted?
อืม แซ่บจริงๆนะไม่ได้ตอแหล เพราะทุกคนการันตีแล้ว KAREN PEEM ตำส้มตำปูปลาร้าอร่อย อือหือ
I know that this is a real emotional, challenging time right now for my kids with all of this going on.
อืม จริงไม่ต้องข้าวเหนียวก็ได้นะแต่คือมันมีหมูมันเหลืออยู่ไง
To make him
ก็จัดไปเข้าใจไหมคะมะละกอหายไปไหนหมดมีแต่ปู
And I can just try to be a source of comfort.
บ๊ายบายค่ะแล้วพี่กาย Have a good Monday.